สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนเนาะค่ะเนาะบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะเนาะมาค่ะมากินข้าวกับแม่พวงนะคะเนาะมากินข้าวกับแม่พวงนะคะวันนี้มีแต่เมนูน้ำน้ำ <laughs> อันนี้ให้ดูก่อน วันนี้เสร็จใช้ถ้วยไก่ล้วนๆอันนี้ต้มหน่อไม้ฟัดหน่อไม้จีนนะคะอันนี้อันนี้พ่อบ้านต้มเอง อร่อยมากต้มใส่ซี่โครงหมู นี่ก็อร่อยอร่อยมากเลยแม่พวงชอบชอบ อันนี้อันนี้อันนี้ต้มจืดกับน่องไก่ ใส่ฟักอันนี้ก็อร่อยค่ะอร่อยคนละอย่างกัน อันนี้ก็อร่อยมันมันหวานฟักนะคะอร่อย อันนี้ถ้วยจิ๋วๆนี้ <laughs> โชว์ไก่น้อยก่อน มีไก่น้อยไหม <laughs> ผัดมะเขือค่ะผัดมะเขือใส่หมูสับ อันนี้ข้าว ข้าวเจ้าข้าวไรเบอรี่ มาค่ะมา อันนี้แม่พวงชอบน้ำซุปเขาหวานหวาน ต้มเสียฟัก น่องไก่ อร่อยอร่อยคนละอย่าง อันนี้ก็อร่อย มาค่ะมากินเองค่ะมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อมากินน้ำกันมุกเจ้ากินข้าวง่ายเลยไปมาเด้อ อืม แซ่บทุกอย่าง มักอันนี้พอหยังแต่ก่อนสมัยก่อนไปเป็นลูกจ้างอยู่กรุงเทพแม่นอยู่กับคนจีน ก็เลยกินเป็นก็เลยมัก หน่อไม้หน่อไม้จีนแม่จ้ะเวลาตรุษจีนเนาะเพิ่นก็สิต้ม ไหว้เจ้าแซ่บแซ่บ อืม อันนี้แบบ แบบคนใต้อะ ใส่ใบมะกรูดใส่พริกเผ็ดเผ็ด จะว่าคั่วกลิ้งไม่ใช่เพราะว่ามีมะเขือ เผ็ดเผ็ด ทำแบบอาหารคนคนภาคใต้อร่อย หอมใบมะกรูด แม่พวงชอบที่มีผักเยอะๆนี่ต้มจืด ผักชีต้นหอมขึ้นช่าย กินเป็นธรรมชาตินะคะเนาะ อืม พี่พวงชอบซดน้ำ น้ำซุปหวานหวานหวานบักฟัก เพราะน้องฟักขี้หมูแม่บ้านเฮาเอิ้นบักต้นเด้ คนเหนือเพิ่นฮ้องฟักขี้หมูคนบ้านเฮาเอิ้นบักต้น เอิ้นคือกันบ่พี่น้อง บ้านตัวข่อยเอิ้นบักต้นเด้ ฟักเขียวๆแหม คนเหนือเพิ่นว่าฟักขี้หมูพะนะ บ้านข่อยก็บักต้น แต่ละบ้านเอิ้นบ่คือกันเด้อพี่น้องเนาะบักต้นฟักขี้หมูบักฟักยาว ลองคอ แม่พวงชอบซดน้ำขนาดนั้น อือ อันหยังดังนะ อือ อันหยังดังแน่ อืม เปื่อยดี กระดูกซี่โครงใหญ่ๆอุ้ย ลุงต้มจะว่าเปื่อยแบบร่อนมากเลย กระดูกซี่โครงอ่อนไหมพี่น้องแซ่บๆ โอ้ย เสียดาย มาแซ่บๆกระดูกร่อนดีค่ะพอง กระดูกร่อนแซ่บๆหมดเลย ที่แม่พวงดู แม่พวงกลัวไอ้เวลามันตัด น้ำซุปหวานหวานหวานคือน้ำก๋วยเตี๋ยวแล้ว มากินปีกไก่ เปื่อย มันหลายอย่าง บ่เบิด เอาละค่ะสำหรับเสาร์นี้คลิปนี้แม่พวงก็อิ่มแล้วนะคะเนาะ แม่พวงก็มากินสู่พี่สู่น้องโอ้แม่ต้มจืด ต้มจืดน่องไก่ใส่ฝักไหมจ๊ะ แล้วก็อันนี้ต้มต้มหน่อไม้กินใส่ซี่โครงหมู แล้วก็นี่ผัดอัน คือผัดคือผัดกับข้าวภาคใต้ผัดบะเขือไหมคะใส่ใบมะกรูดหอมหอม รสชาติจะออกเผ็ดๆแล้วอร่อย มื้อนี้แม่พวงก็กินไข่เจ้าด้วยค่ะเด้ออาหารมื้อนี้ แม่พวงขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะเนาะที่เขามาเป็นกำลังใจที่เขามาเป็นมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่พวงนะคะเนาะสำหรับวันนี้แม่พวงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะขอบคุณและสวัสดีค่ะ